ครับน้ำตาที่เอาเรื่องไอ้น้ำเข้าตาแล้วเอา
การระวัง
กระดาษถือไว้เลย
เข้าตา หลับตาไว้
เอออีกนานอยู่เอาเออหลับตาไว้เอา
เช็ดที่ตาน่ะก่อน
ถือไว้ถือไว้เถอะแม่เออเออ
ซับซับเฉพาะที่ตาก่อน
เออมีถุงใส่กระดาษไหม
ไม่ต้องไปถูแรงนะ เดี๋ยวก็จะเสร็จนะแสบตาไปหมดซับซับเฉย
ที่
หลับตาไว้การกัดหลับตาไว้เออนั่นแหละโอ้
ๆเช็ดเบาๆหน่อยสิเช็ดแรงแรงมันก็เจ็บนะ
ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อย
กว่าจะเสร็จตาช้ำหมด
จริงพ่อเนี่ยจะทำด้วยนะพ่อดิมันยืน ข้างหลัง
คุณพ่ออยู่เบื้องหลัง
ไปทำแนวไปเอ้า
คุณพ่ออยู่เบื้องหลัง
ซับเองเลย
เรื่อง
เบื้องหน้าไม่ได้เรื่องแค่ซับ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 
โอ้ยไม่ได้อะไร
อย่าไปยุ่งกับแกนะแกใส่ทองเส้นใหญ่
นี่ก็ลาไปกินเหล้าละ
ไม่จะเป็นตาเออ
ดูเขาดูเขาเลยว่าไปกินเหล้าแล้ว
ถือไว้
เดี๋ยว
หนูจะได้กินนะถือไว้อย่าไปทิ้งนะทิ้งย่าไม่มีแล้วนะ